บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในตำแหน่งแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ สร้าง ทานศีลสมาธิ การไหลเวียน ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ระหว่างร่างกายคนสัตว์สิ่งของ บังคับควบคุมประกอบธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้เป็นท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เหมาะสม เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธารไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างหล่อเลี้ยงรักษาดูแลประคับประคอง นิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกส่วนได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของ ธรรมทุกธรรม ของธาตุทั้งหมด เพื่อให้เกิดเป็น ส่วนของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นธรรม ธาตุใหม่ๆไม่ซ้ำ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หยุดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ หยุดสงคราม การ เบียดเบียน ทำร้ายทำลายตัวเองซึ่งกันและกัน หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ หยุดภัยพิบัติ ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ซ้ำ ที่ได้จาก แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่ได้จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นสงคราม ภัยพิบัติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่เป็นโอกาส ของการพัฒนาปรับปรุง ให้คนสัตว์สิ่งของได้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ได้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ คนสัตว์สิ่งของที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาสลุกเข้าหา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพื่อให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อเกิดการดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมธาตุทั้งหมด เกิดเป็น ธรรมธาตุใหม่ๆของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดการรวบรวมทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบรมเศรษฐีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เกิดรัตนะเจ็ด เป็นชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น ลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตนเอง ได้อย่างสมบูรณ์ มากยิ่งขึ้น จากการ รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเกิดการ ดึงดูดบ่อเกิดอย่างสมบูรณ์ ให้ทำทุกธรรมธาตุทั้งหมด เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา เป็นปกติของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ได้ทำธาตุใหม่ๆไม่ซ้ำเพิ่มขึ้นตลอด เรียนรู้ ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้สามารถสร้างประโยชน์จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า การสร้างชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของเรา ที่ได้ โอกาส เกิดในจักรวาลมนุษย์ เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดย ทำให้ ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทั้งหมด เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำ ได้ธาตุเพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธาร ไหลเวียน ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง ครอบคลุม ทุกส่วน นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ตรวจตา ให้ ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ตัวตนที่แท้จริงของ นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้างชาวศิวิไลกัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้โอกาส พัฒนาปรับปรุงตัวเอง จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เกิดเป็นผลลัพธ์ของการ ขยายขนาดนิพพานธรรม BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้า สู่ พื้นที่ ที่มีธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ที่มากขึ้น เกิดการไหลเวียน ของธรรมกิเลสในร่างกาย ทุกทอดทานธรรม BARAMI 30ทัศนี้ ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส เป็นวิกฤต อุปสรรค ปัญหา ที่ เป็นโอกาส ให้แก้ปัญหานั้น ให้หยุดปัญหานั้น ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ เกิดเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ วิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นสภาพของสงครามการทำลายล้าง ภัยพิบัติ ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ มากขึ้นเมื่อขนาดของนิพพานธรรม BARAMI 30ทัศนี้ ขยาย เข้าสู่ นิพพาน ทุกนิพพาน การเพิ่มขึ้น ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธาตุใหม่ๆไม่ซ้ำ ทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่กว้างขวาง จาก การขยาย พื้นที่ ของธาตุ ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ จากแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธาร ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เดินทาง ไหลเวียน เพื่อหล่อเลี้ยงรักษา ให้เป็นส่วนของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างปกติ ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่อย่างสงบร่มเย็น พึ่งพาอาศัยตนเองได้ ประคับประคองหล่อเลี้ยง ตัวเอง ซึ่งกันและกัน จากการได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรธรรมหยด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความปลอดภัย มั่นคง มีตัวตนเที่ยงแท้ ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ได้จาก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นธรรมที่กิเลส ต้องการ ให้ถูกดึงดูดบอกเกิดจาก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส เพื่อให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆ สร้างประโยชน์ ให้กับ นิพพานธรรมกิเลส ธรรมกิเลสที่เชื่อมโยง ถึงกันเป็นกระแสธรรมกิเลสอยู่ในร่างกาย ของทุกท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้ ไม่ละเอียดไม่ผ่องใสด้วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ หาประโยชน์ จากธรรมกิเลสที่ไหลเวียนอยู่ในตัว ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส เพื่อการดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นส่วนของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากจำนวนปริมาณอานุภาพ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีมาก ทำให้ สามารถ รักษา ปกติของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมการหาโอกาส ของ การรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ที่คนสัตว์สิ่งของ ได้โอกาส รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จาก การไหลเวียนของกิเลสที่มีอยู่มาก เราได้ต้นแบบของการรวบรวมรักษา ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำเป็นต้นแบบ เพื่อให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ได้พึ่งพาอาศัยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ที่สามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ ทำให้เกิดความก้าวหน้า ของการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ เป็นการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความเป็นปกติ ที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ที่เป็นชาวศิวิไล ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ที่ มี อาหารเป็นพืชแร่ธาตุ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หยุดสงครามวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ส่วนกลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในโอกาสที่ได้เกิดในจักรวาลมนุษย์ ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก